สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
ขายก้อนในกองใหม่
เก็บผักหยังก็ยายนี่ ผักท่อนพี่น้อง ตายายเก็บผักท่อน เอา ห่าน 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 นี่เลยเก็บไปขายพี่น้อง
ขายดีด้วยเหรอ
ขายดี โอ้
เอาลง
เอาหมูก้อนของมันอ่อนดี
อ่อน อ่อนมื้อนี้ มื้อนี้ตลาดนัดพอดีเนาะยายเนาะ
มีดมันก็บ่เข้า
เออ มีดก็อัน อายุส่ำคนละมั้ง เอาหักลงแล้ว นั่นแหละพี่น้อง
ขายเอา ขายเอา จะแสน
ผักท่อนพี่น้อง
ดึงลง
เขาไปเฮ็ดจั่งใดกินนะยายนี่ ลวก
ลวกเลยเนาะ
ลวกกินกับแจ่วบ่ กับป่นเนาะ
แซ่บเด้อล่ะ เขากินแซ่บ
ป่นหยังอะถือกัน ป่นปลาทู
ปลาหยังเขาอยู่แล้ว
ไปลากมันเก็บขึ้นมา
ให้ลากขึ้นมาเก็บอีกบ่
สิไปทางใดนี่
สิไปส่งของโรงเรียน
สิได้ทางเข้าบ้านมานี่ มันไปตายเอาบักแตง
บักถั่วก็บ่ได้
บัก
เข้า
เอา เอา
จะตายจังลาก เอา ตายนำ
เออ งานดึงมา พี่น้อง ผักท่อนพี่น้อง มันเป็นผักธรรมชาติเกิดปีละเทื่อพี่น้อง
ธรรมชาติ
มันสิออกมันๆ บ่ยาย
นี่มันจะออกสีมันๆ หวานๆ แน่ หยอดอ่อนๆ
ช่วงนี้มันอ่อนเด้ เขาเลยขายดีเนาะ
แต่มันปงปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง
ปงปีหนึ่งเทื่อหนึ่งเนาะ หย่อนอ่อนมันก็หนานี่นะ หนาแล้งเนาะแม่เนาะ
แต่แม่นเฮาตัดต้นมันสิปง
เนี่ย ปงหมดปี
เออ ถ้าตัดต้นเอาเนี่ยมันสิปง
เจ้าที่มีสามต้นได้อยู่บนนี้
บ่แม่นเขาลำต้นมันลงเลยบ่
ต้น
ตะกี้มีสาม
สายไฟอยู่
แม่น อย่ามันถึงสายไฟเนาะ
อยู่ในชาติ
พอแล้ว พอแล้ว ส่ำนี้ก็พอดีละ
ว่าก็เก็บว่าเกี่ยวก่อน กำลังตะอ่อนงามๆ ลูก
มื้อนี้มางวดหลังสิแก่กว่านี้เด้เนาะ
มา มื้อนี้มันแก่ แก่เติบอยู่ เฮาก็แต่ว่าเฮาก็ต้องไป อันนี้เอาแต่ยอดอ่อนๆ มัน
เดี๋ยวเฮาไปหอนนี้มันก็แต่งเอาอีกแม่นบ่
เออ ไปเลือกเอา เลือกเอาแต่ยอดมัน ไม่แก่มัน ไปส่งโรงเรียนไหนบ้านอ้อ
ครับ
ไปลวกบ่
ไปลวกแก้วบ่
ผมก็สิเอาอยู่จักสองสามยอด กินหลายดอกมัน
เก็บไปอีโม่เหมือนพวกเก่งๆ อยู่
บ่
หน่วยไปอีโม่มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ งาม คนน้ำพริกแมงดานี่แหละ
แค่นี้แหละนี่ ย่านกินบ่หมด บ่ ต้นซ้ำนี่ล่ะตา
นี่ตัวนี้งาม
ตาให้ไปกินพี่น้อง
ตัวนี้อ่อนกว่าตัวนั้น
นี่เราเด็ดปลายมันก็พอดีนั่นละ
ตัวนี้เจ้า ไปลองเบิ่งนี่มันแซ่บนี่ ตัวเก็บตัวอ่อนด้วยนะตัวนี้ อ่อนกับหวานด้วยล่ะ
เนียน หวานหวานมันบ่
หวานมันๆ ไปอยู่บ้านไหนจังบ่ฮู้ผักถอน
ฮู้จัก บ่เคยกินเลยเจ้า
ผักพื้นบ้าน ผักธรรมชาติ
เฮามันออกป่า
เอิ้นว่าผักพื้นบ้าน
ขายดีอยู่แม่นบ่
ขายดีด้วยล่ะช่วงนี้ มันได้ 10 ตันก็เบิดแล้ว
โอ้ ตาแล้วว่าไปให้งัวบ่เพิ่นว่า
เอาไปให้คนละ
เอาว่าไปให้งัวบ่
ขายกับผักตลาดนัด เออ
ผักอีทอน
พ่อเฒ่าเจ้าว่าตัด เอาเรื่อย
ยายอดยายนั่นเขาก็หา
เออ คนนั้นเป็นเอาดีกับสวรรค์เนี่ย สวรรค์น่ะ
อืม
จำเลย สวรรค์บ่ขึ้นเลย เป็นเมียเราขึ้นไป ตกจะเมียขึ้นเลย
ผักพื้นบ้านขายง่ายแล้วก็ช่วงนี้มันหาง่ายเนาะ
คู่มื้อเขากำลังกินมันบ่ทันกิน
เขาก็หาดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวข่อยก็บ่ทันพ้นเลยนะ ปีนี้คือบ่ทันพ้น
ดอกกระเจียวมันแห้งแล้วโพด
ง่ายมันงามหมดเร็วเนี่ย
มันสิมีสองแบบ แบบหนึ่งมันเป็นผล แบบเป็นผลนี่มันสิ
โอ้ ถ้าแบบเป็นขนนี่บ่ได้มันเถาะ
แบบเป็นขนมันกินได้อยู่ แต่ว่ามันสิหืน
โอ้ มันกินได้ มันหืน มันบ่หวานเนาะ
ออกคืนๆ หืนๆ แบบเป็นขนอันนี้มันแบบใบเกี้ยง มีสองแบบ
เดี๋ยวมันปงอยู่
เขาเก็บดูมันจะปง เราก็เอามีดกรรไกรตัด
จะแต่งเอาติ
ตัดเอาแต่ยอด
นี่ก็ได้หลายบาทแล้วนี่
ได้จักกำบุ เอาแต่ยอด
ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากผักพื้นบ้านพี่น้องออกปีละเทื่อ ยายกับตามาเก็บพี่น้อง
พอได้ค่าน้ำ
ฝากพี่น้อง
ไปจังซั่นแหละ
ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์เด้อครับเด้อ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อ ตาเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
เอาก็หาพอได้ค่าไฟค่าน้ำ
เออ ก็มาขยันก็ได้หมดนั่นล่ะ สัตว์ ผักเนี่ยบ่ได้ปลูกเอง เก็บไปขายโลด <laughs> ครับ ขอบคุณหลายๆครับ